Jody's been arrested.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ธีรยุทธ์นะวันนี้จะมา test ตัวน้ำมันออโต้ลูป ของ BCP นะ เป็น 2T Super ตัวนี้พิเศษก็คือ มีกลิ่นสตรอเบอรี่นะฮะมีกลิ่นสตรอเบอรี่ ตัวนี้หาซื้อได้ตามปั๊มนะฮะตามปั๊มบางจาก หรือใน ช้อปปิ้งออนไลน์ทั้งหลายนะครับ ราคาลิตรหนึ่งก็100 กว่าบาทตัวนี้เป็นตัวกึ่งสังเคราะห์นะครับผ่านมาตรฐาน X Series API TC JASO FD เป็นเกรด FD นะฮะ เกรด FD ตัวนี้ เป็นตัวหนึ่งที่ผมยังไม่เคยลองใช้แต่ก็คิดว่าน่าจะลองใช้ เป็นน้ำมันกึ่งสังเคราะห์ ที่มีกลิ่นสตรอเบอรี่แต่ไม่รู้ว่ากลิ่นจะรุนแรงแบบไหนเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับน้ำมัน 2T สำหรับคนที่ต้องการที่มีกลิ่น น้ำมัน 2T ที่มีกลิ่นหอมก็คือตัวนี้ก็จะเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว เวนลอยกระป๋องเขียว นะครับเป็นรอยกระป๋องเขียวตัวนั้นคือกลิ่นจะรุนแรงแต่ตัวนี้ยังไม่แน่ใจนะแต่ตัวนี้ก็คือผม จะทำ test ก็คือ ใน1ลิตรเนี่ยผมจะแบ่งเป็น500ซีซี หรือครึ่งลิตรก็คือจะใช้ครึ่งลิตรแบบไม่ผสมหัวเชื้อแล้วจะผสมหัวเชื้ออีกครึ่งลิตรเหมือนเดิม ตัวนี้ เดี๋ยวมาเปิดกันดูว่า ข้างในนะกลิ่นเป็นยังไงนะครับอันนี้เป็นน้ำมัน 2T นะไม่ใช่น้ำมันเครื่องนะครับ ส่วนตัวน้ำมันเครื่องผมเห็นเขาก็มีขายนะครับที่เป็นกลิ่นสตรอเบอรี่แบบนี้ลองดูว่าที่มีโลโก้สตรอเบอรี่แบบนี้ ดูที่ปั๊มได้เลยอันนี้คือฝาเขาเป็นแบบนี้มีซีล ฟอยล์ให้ เดี๋ยวแกะแป๊บหนึ่ง อันนี้ผมแกะแล้วนะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวลองดม กลิ่นยังไม่ค่อยออกเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่เท่าไหร่นะ กลิ่นยังเป็นกลิ่น น้ำมันนะครับ กลิ่นยังเป็นกลิ่นน้ำมันดิบ ก็คือยังไม่มีกลิ่นสตรอเบอรี่เดี๋ยว ผมจะ ถ่ายไว้ ถ่ายให้ดูสีนะ ตัวนี้จะถ่ายเก็บไว้แล้วเดี๋ยวเราทำ test ก็จะถ่ายตัวที่ผสมเก็บไว้อีกทีนึง น้ำมันไม่ค่อยมีความเหนียวสักเท่าไหร่ เป็นน้ำลื่นๆน้ำเป็นสีเขียว ตามสไตล์ออโต้ลูปกึ่งสังเคราะห์ ประมาณนี้ แต่ความเหนียวของน้ำผมมองว่ามัน ไม่ค่อยเหนียว ไม่ค่อยเหนียวนะครับ ไม่ค่อยเหนียว เดี๋ยวไปใส่รถ 500 ซีซีแล้วก็จะเก็บไว้อีก 500 ซีซีสำหรับในการเทส อันนี้ของเดิมก็หมดเลยนะ แทบจะไม่เหลือเลยหมดเลยก็ว่าได้ เดี๋ยวเติม ตัวนี้ลงไป ครึ่งลิตรนะครับ เดี๋ยวเติมไปครึ่งลิตรแล้วก็เดี๋ยวใช้งานดู ประมาณ1เดือนแล้วก็เดี๋ยวมาถอดหัวเทียนให้ดูว่าลักษณะจะมีเขม่าเกาะประมาณไหนนะครับ
I'm the party starter, party starter, party starter, party starter. I'm the party starter. Everybody, let's go.